มุกดาหาร เอาผลผลิตจากโคกหนองนามาให้ ช่วยปันสุขให้กับ พี่น้องที่ถูกน้ำท่วม
การจัดทำโคกหนองนามุกดาหารปันสุขนะครับเพื่อจะไปช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่ 4 จังหวัดก็คือมหาสารคาม กาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดและจังหวัดอุบลราชธานีนะครับชาวมุกดาหารนะครับโดยทีนี้ท่านพนักงานจังหวัดและทีมงานท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดและทีมงาน เราได้ร้อยใจเป็นหนึ่งเดียวครับเพื่อที่ทำกิจกรรมตรงนี้ขึ้นมานอกจากนี้แล้วยังมีเงินสดด้วยนะครับที่หน่วยงานต่างๆรวบรวมมานะครับมาให้กับพ่อแม่พี่น้องเพื่อบางสิ่งบางอย่างมันได้กินได้ใช้แต่บางอย่างมันต้องใช้เงินซื้อ
ประกอบเลี้ยง
นะครับ ใช่ไหมเขาเรียกอะไรประกอบเลี้ยง
ศูนย์พักคอยศูนย์พักพิง
ศูนย์พักคอยนะครับไม่ต้องใช้อาหารสดใช่ไหมฮะวันนี้เราจะเดินทางจากตรงนี้หลังจากพูดเสร็จแล้วก็จะเดินทางไปถึงจังหวัดมหาสารคามในนามน้ำใจของพี่น้องชาวมุกดาหารทุกคนนะไปช่วยกำจัดภัยน้ำท่วม
แปลงโคกหนองนา ผลผลิตกำลังออกเลยนี่ เบิ่งข่าวว่าให้เฮาน้ำท่วม ก็เลยเอาผลผลิต ที่มีจากโคกหนองนานี่ครับรวบรวมจตุปัจจัยคนบริจาค มาซอยน้ำท่วม สิ่งที่ได้มานี่ไม่กล้วย มีหมักฮุง มีเข่า มีไข่
ครับโคกหนองนา มุกดาหารปันสุข ในพื้นที่ที่ประสบภัย มหาสารคาม กาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดและอุบลราชธานี